เลยเพราะไม่รู้เรื่องความจริงอยู่ดีแบบกลับมาปั๊บ ติดคออะไรวะ ติดคอ
ตอนแรกผมนึกว่าแบบพี่ถังอะ
พี่ถัง
ยังไงพี่ถังก็ได้แบบดูแล้วอะ
ต้องมีสักคนที่อยู่ข้างนอกที่ออกไปแล้วใช่ไหมต้องได้เข้ามา
สรุปจ้าคนนั้นมาไม่มีใครเข้าเลย กลับไปไม่ใช่กลับไปเชียงใหม่แล้วไง
เอาตายนี่ก็ เข้าใจไหม
ก็ บางทีการที่ว่ามีอะไรเข้าปากแล้วกินไปก็ดีมาก
กินไปลูก อ่ะเอากุ้งเอาปลาไปกินไป
สลัดหน่อยดิพี่ไบร์ท ดูสุภาพบุรุษไหม ไม่เคย
มันเหมือนตอนที่อยู่ในบ้าน
ไม่เคยเดี๋ยวกูจะสังคายนา
บ้านเล็ก
กับเสร็จข้าวเสร็จ
เอาผัก
ให้เก็บจานเคก็ไปเก็บไปเก็บได้ทีเดียวแล้วไปก็เดินไปเลยจ้ะโดยที่ข้างนอกยังเหลือเยอะมาก
ไป
โอ้โหอย่าเก็บเที่ยวเยอะไป สลัด3ทุบเมโซอีก6
ไม่มาแล้วรอบนึงแล้วไปเอาอีกรอบนึงยังไม่ได้หรอ
จำไม่ได้อ่ะ
พี่เคไม่เคยดูอ่ะความดีเพื่อนอ่ะ
ไปถามพี่เขาเลย
ไปถามไปรีกล้องไปกี่รอบ
แกไปตรงนั้นพี่ยังออกไปอีก2 รอบ ขวดน้ำเอ่ย ขวดน้ำเอ่ยข้าวเปล่าเอ่ย
แต่คุปเป้แต่คิดถึงคุปเป้
ผู้หญิงเข้าใจเพราะเก็บบ่อยแล้วไม่ฟรีไปมา2 ทีนู่นไปทีมไปอยู่ตรง living room แล้ว
เอไปมา2 รอบพี่เค
แต่ทั้งหมดมี6โอเคปะ
6อะไร
6 รอบ
ไม่มี6 รอบอะไร พี่เค ประมาณ4 5
แล้วแกกี่รอบ
2ก็พี่เคอีก2ไง ก็หมด
ช่างพอจบรู้เรื่อง
ไม่กลัวแต่แบบเหมือนแบบ ดูครู
ไม่ประมาณไม่กล้าเล่นด้วยค่ะก็คือแบบ
ใช่ใช่
ยังไงคะ มัน อธิบายไม่ถูกแต่แบบไม่ได้กลัวจนแบบไม่กล้า
เมื่อวานพี่ซันนี่น่ากลัวมากเลย
กล้าถามค่ะ
ต้องอัญเชิญต้องมีการจุดธูปเล็กน้อยใช่ไหม
เน็ต
ใครเปิดมาใช่ไหมคะ
โอ้โหวันนั้นที่เน็ตยืนฝั่งเหวเนี่ย คิดไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
บ๊ายบายแน่เลย
ดูแบบ
ชัวร์เลยวันนั้น
ผมก็โดนจ้าวิ่งแรกมาขึ้นเพี้ยนเลยเกือบหมดเพลง
ยังดีที่กลับมาได้นะพวกคุณนั่งแบบโอย
ผมงงครูตอนแรก
ไหวไหม
กอม
ไม่กินด้วยนะคะ
กอมอชี้ลงใช่ไหมครับ
ชี้ลง
ข้างหลังพี่ซันนี่กับโซนี่ ขึ้น
อะไรวะบอกว่ามันสูงเกิน มันสูงเกิน
ไม่ใช่พอมาถามเขาทีหลังเขาบอกว่าให้ลองขึ้นข้างบน
ของโซ่มันจะเป็นเดี๋ยวลงเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยว
เอาละผมก็
มาหลายจุดไงเป็นอะไรก็ไม่รู้
เป็นอะไรก็ไม่รู้อะไรก็รู้อย่างเงี้ยตลอดเวลา
หาเลย
เหมือนระหว่างนั้น
ยังไงดี
หาคีย์อยู่ คีย์อะไรวะเนี่ย
แต่ครูอ่ะ
ครับ
คือแบบขากรรไกรทิ้งตัวเลยอ่ะ คือแบบทำหน้าไม่ถูกอะแบบ
จบซีซั่นอยากไปดูมากเลยจะเป็นยังไง
มันเหมือนไม่ได้อยู่บนคีย์อะไรทุกอย่างเลย
เขาลง YouTube ไหมครับ
โอ้โห ก็บอกแล้วไงว่ามันจะอยู่ไปชั่วลูกชั่วหลาน
อายอะ ลง YouTube เขาต้อง
ไม่ทันแล้ว
ตอนนี้คงด่าเละ
อย่าไปอ่านคอมเมนต์เลย
อันนี้ครูแนะนำนะ
เดี๋ยวจะรีบกระเป๋าอย่าอ่านเลย
social network เนี่ย
เอาได้เอานอนไม่ได้เลย
มันก็ต้องมีคนชมเราครูจะได้
คนเรามันพัฒนาขึ้นมันก็ต้องมัน
ญาติๆนะ
อุ้ย โหดครูปุ้มญาติกันเหรอ เรื่องธรรมดา
อร่อยเนาะ
แต่ก็น่าตื่นเต้นนะครูลองไปอ่าน
แล้วถ้ามาตักมาตั้งอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวพอแกอ่านปุ๊บนอยอีกทีเนี้ย
เออ
อ่านจบไปไม่เป็นเลยนะโต้
จริงเหรอครับ
กูว่าขาต้องมีขาเข้าเฝือกที่ขา หรือไม่ก็นั่งวีลแชร์กลับบ้านเลย
แนะนำอย่าอ่าน จริง
โซ่อื่นอ่านได้หมดยกเว้นอันนั้นอันเดียว
อย่าหาเรื่อง
หาเรื่องใส่ตัว
อยากมีชีวิตปกติสุข
นี่เป็นคนคิดมากอ่ะ
คนคิดมาก
จริงก็อย่า คุณ
แคร์ที่แคร์คน
โซ่แสดงว่า
มันหนักจริง
ไม่
ดูท่าแล้วหนัก
ไม่อันนี้หมายถึงแบบว่า กลางๆทั่วไป social network มันอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ว่าเราจะทำดีมันก็มีมา เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี้ยมารวมตัวกัน
จริงมันอันนี้คุณ ปุ้มเลยค่ะก็ไม่ได้หมายถึงว่าโต้จะต้องโดนมันเป็นความจริงที่มันจะต้องมี มันต้องรับได้
แต่ก็ต้องมีแบบว่าให้กำลังใจอยู่มีอยู่แล้วแหละใช่ไหม
แบบนี้ก็อย่างที่บอกไงญาติ
ญาติก็ทั้งตำบลนะ
สมัครมาหลายๆดี
อะไรนะพ่ออะไรนะลูก พ่อเป็นกำนันยังไงเขาต้องเกณฑ์ทั้งหมู่บ้าน
อุ้ยโหดเราจะไม่ค่อยไปโฟกัสอันที่เขาชม
เราจะไปจับจิตไอ้ตรงที่เขาด่า
ดอกแรกมาก็หน้าหงายแล้ว ไปไม่เป็นแล้วลูก
แล้วบางที มันทำให้ตัวเราเฟลไปเป็นแบบทั้งวันมันชามันอะไรอ่ะ
นี้เคยไปอ่านตอนที่ประกวดอูคูเลเล่ค่ะเขาเอาไปลงเงี้ย อะไรคะ มันก็ มี บางคนเขามาชมใช่ไหมคะอีกคนก็แบบมาบอกว่าอะไรวะ ยัง บางคนก็บอกยังก็งั้นๆแหละแล้วอีกคนก็มาด่าอีกว่าบ้านไม่มีลำโพงหรือไงแล้วก็มาด่ากันในคอมเมนต์นะคะ
ด่าสวนอย่างนี้เลยเจเคยอ่าน
บ้านไม่มีลำโพง
โหดบ้านไม่มีลำโพงอ่ะ
อย่าว่าแต่พวกนี้เลยพี่เจอไปเยอะกว่านั้น